สำหรับวงการฟุตบอลเมื่อพูดถึงบรรดานักเตะในตำนานแน่นอนว่าชื่อของยอดนักเตะอย่างเปเล่ มาราโดน่า โยฮันครัฟ โรนัลโด อาร์ไนและอีกหลายๆคนจะถูกยกขึ้นมาเสมอ และแน่นอนว่าหนึ่งในชื่อเหล่านั้นมันย่อมขาดชื่อของชายผู้นี้ไปเสียไม่ได้เลย ชายผู้เป็นโค้ชมิดฟิลด์ที่สามารถทำได้ทุกอย่างในสนามไล่ตั้งแต่การเล่นเกมรับไปยันยิงประตูชายผู้ที่เป็นต้นแบบและไอดอลของนักเตะในตำแหน่งกองกลางมากมาย ชายผู้เป็นหนึ่งในสามนักเตะต่างชาติที่ดีที่สุดของปีศาจแดงดำในยุค 90 จนถูกขนานนามว่า 3 ทหารเสือดัชชายผู้พาอัศวินสีส้มคว้าโทรฟี่ระดับชาติครั้งแรกและครั้งเดียวมาได้สำเร็จ ผู้ที่เคยเอาบัลลงดอร์ของตัวเองไปมอบให้กับเนลสัน แมนเดล่าชายผู้เปลี่ยนแปลงยุคสมัยของบอลพรีเมียร์ลีกผู้ที่เก่งกาจลากยาวไปจนถึงในเกม จนถูกขนานนามว่าเป็นตัวบัคที่สามารถยืนได้ทุกตำแหน่งในสนาม ชายผู้ที่มีฝีเท้าและทรงผมที่โดดเด่นไม่แพ้กัน และแน่นอนครับว่าชายคนนั้นก็คือรุด กุลลิต รูดี้ ดิวกุลิตหรือที่เรารู้จักกันในนามรุด กุลลิตเกิดในครอบครัวชาวสุรินามที่อพยพเข้ามาในประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อวันที่ 1 กันยายนปี 1962 ที่เมืองอัมสเตอร์ดัมเส้นทางอาชีพของเขาเริ่มต้นในวัย 5 ขวบด้วยการเป็นนักเตะฝึกหัดของ ASV m i s Boy ในปี 1967 ก่อนที่จะได้รับสัญญาอาชีพครั้งแรกกับ HFC ฮาเลมเมื่อปี 1979 และได้ขยับขยายย้ายไปสู่เฟเยนูร์ดและ PSV ไอนด์โฮเฟ่นในปี 1982 กับปี 1985 ตามลำดับ และก็เป็นที่ PSV นี่เองนะครับที่กองกลางหนุ่มนามว่ารุด กุลลิตทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนยักษ์ใหญ่แห่งเซเรียอาอย่างเอซีมิลานบินตรงมาคว้าตัวไปร่วมทีมในปี 1987 ด้วยค่าตัวสถิติโลกณเวลานั้นที่ 18 ล้านปอนด์ฤดูกาลถัดมาในวัย 25 ปีกุลลิตได้ร่วมผนึกกำลังกับมาโก ฟาน บาสเทนและแฟรงค์ ไรจ์การ์ด 3โคตรแข้งจากแดนกังหันลมพาปีศาจแดงดำคว้าแชมป์มากมายจนถูกขนานนามว่า 3 ทหารเสือดัชกับเอซีมิลานกุลลิตเป็นกำลังสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ทั้งเซเรียอา 3 สมัยและยูโรเปียนคัพอีก 2 สมัย เขาได้รับรางวัลบัลลงดอร์ในปี 1987 ซึ่งเขานำรางวัลดังกล่าวไปมอบให้กับเนลสัน แมนเดล่าประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชนผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่รุด กุลลิตให้ความนับถือเป็นอย่างยิ่งเขามีช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์กับเอซีมิลานและสามารถต่อยอดมันด้วยการพาทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก้าวไปคว้าแชมป์ยูโรปี 1988 ในฐานะกัปตันทีมอัศวินสีส้มแต่ช่วงเวลาดีๆของเขาในแดนมักกะโรนีก็มีอันต้องสิ้นสุดลงนะครับเมื่อเขามีปากเสียงกับเพื่อนร่วมทีมอย่างฟรังโกบาเรซี่จนต้องเก็บข้าวของย้ายไปอยู่ทีมซามโดเรียในปี 1993 โดยในฤดูกาลนั้นรุด กุลลิตก็ไม่ได้สร้างผลงานอะไรให้เป็นที่น่าจดจำกับลาซามสักเท่าไหร่ก่อนที่เจ้าตัวจะกลับมาสู่อ้อมอกเอซีมิลานอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ปี 1994 แต่กระนั้นนะครับปัญหาเดิมๆก็ยังไม่ถูกคลี่คลายกุลลิตยังคงมีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมอีกและออกจากทีมปีศาจแดงดำไปหลังจากเพิ่งย้ายกลับมาแค่4 เดือนเศษๆเท่านั้นซึ่งนี่ก็คือจุดสิ้นสุดของรุด กุลลิตในวงการฟุตบอลอิตาลีเลยก็ว่าได้และเป้าหมายต่อไปของรุด กุลลิตก็คือเชลซีทีมดังจากลอนดอนพยายามมาซบทัพสิงห์บลูแบบไม่มีค่าตัวในปี 1995 ในยุคของเกรนฮอดเดิลด้วยวัย 32 ปีและด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิฝีเท้าและชื่อเสียงเมื่อเกรนฮอดเดิลถูกแต่งตั้งให้ก้าวขึ้นไปคุมทีมชาติอังกฤษก็เลยทำให้รุด กุลลิตรับช่วงต่อและกลายมาเป็นกุนซือควบกับผู้เล่นของเชลซีไปแทนตลอดยุคสมัยการทำทีมของรุด กุลลิตเขาลบขนบเก่าๆในพรีเมียร์ลีกทิ้งไปมุ่งเน้นนำเข้านักเตะต่างชาตินั่นทำให้เชลซีแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วและสิ่งที่กุลลิตทำณเวลานั้นก็ยังส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนี้กุลลิตใช้เวลาทำทีม 2 ปีก็สามารถพาเชลซีประสบความสำเร็จก้าวไปคว้าแชมป์ FA คัพมาได้สำเร็จในปี 1997 พร้อมทั้งกลายเป็นกุนซือต่างชาติคนแรกพ่วงกับกุนซือที่อายุน้อยที่สุดที่คว้าถ้วยนี้ได้ แต่หลังจากนั้น 9 เดือนต่อมาก็มีข่าวช็อกโลกนะครับเมื่อเคนเบสประธานสโมสรเชลซีเวลานั้นสั่งปลดรุดกุลลิตแบบฟ้าผ่าในทันทีทั้งที่สถานการณ์ของทีมกำลังเป็นไปได้สวยนะครับโดยเหตุผลหลักๆคาดว่ามาจากชีวิตส่วนตัวนอกสนามของกุนซือหนุ่มหัวงูเกงกองรายนี้แต่จากนั้นไม่นานนะครับกุลลิตก็ได้รับโอกาสไปคุมทีมนิวคาสเซิลต่อในปี 1998 แต่ก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงทั้งในแง่ของผลงานการคุมทีมและชีวิตส่วนตัวแถมยังมีปัญหากับบอร์ดบริหารของทีมอีกด้วยทำให้เขาถูกปลดออกจากตำแหน่งอย่างรวดเร็วในช่วงเดือนสิงหาคมปีต่อมาหลังจากนั้นกุลลิตก็มีไปรับจ็อบคุมทีมเฟเยนูร์ด LA Galaxy และตาเด็กกรอสนีในรัสเซียรวมไปถึงผู้ช่วยโค้ชเนเธอร์แลนด์ในปี 2016 แต่ก็ไปไม่รอดสักที่ปัจจุบันกุลลิตผันตัวกลายไปเป็นนักวิเคราะห์ให้สื่อหลายๆเจ้าและรับงานอีเวนต์และพรีเซนเตอร์ต่างๆในโลกฟุตบอลมากมายรวมไปถึงงาน Meet and Greet กับรุดกุลลิตที่ประเทศไทยในวันที่ 7 มกราคมที่จะถึงนี้ซึ่งงานนี้รุดกุลลิตจับมือกับทาง FC Online บินตรงมาเยือนแฟนบอลชาวไทยแบบถึงที่โดยงานนี้ FC Online เขาก็จัดหนักนะครับพร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่บัตรเข้าร่วมงาน Meet and Greet กับรุดกุลลิตแบบฟรีๆอีกด้วยเพียงแค่แชร์โมเมนต์รุดกุลลิตภายในเกม FC Online พร้อมใส่กรอบภาพที่กำหนดให้กับ #FC Online Cross กุลลิตก็ลุ้นรับบัตรเข้างานฟรีจำนวน 5 รางวัลย้ำนะครับว่าต้องติด #FC Online Cross กุลลิตด้วยนะนอกจากนั้น FC Online เขายังแจกการ์ดไอคอนรุดกุลลิตบวก 5 ให้ไปเล่นกันฟรีๆทั้งเซิร์ฟอีกด้วยเพียงแค่เล่น FC Online ในโหมด Ranking จำนวน1นัดเท่านั้นก็รับไปเลยนะครับไอคอนรุดกุลลิตบวก 5 ไปเล่นกันได้เลยตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 31 ธันวาคมนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับเพราะ FC Online เขายังเปิดโอกาสให้เพื่อนๆลุ้นรับบัตรเข้างาน Meet and Greet กับรุดกุลลิตได้อีกด้วยราคาเพียงแค่ 9 บาท ง่ายๆเพียงแค่ซื้อสินค้าภายในเกมที่จะเปิดขายในวันที่ 29 ธันวาคมก็มีสิทธิ์ลุ้นรับบัตร Meet and Greet ฟรีอีก 3 รางวัลและสุดท้ายนะครับภายในงาน Meet and Greet วันที่ 7 มกราคมนี้ยังมีกิจกรรมดีๆอีกมากมายหากใครอยากมาพบอยากมาเจอกับตำนานโคตรบัคแห่งวงการเกมฟุตบอลตัวเป็นๆแล้วล่ะก็งานนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax